ขอบอกบุญหนุนสถิตลูกนิมิตคือเครื่องหมายอันใหญ่ยิ่งทั้งหญิงชายจำอยากมาความสำคัญ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทับหลวงตำบลทับหลวงอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีวัดอยู่ติดถนนสายอู่ทองด่านช้างระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมงาน เก้า วัน เก้า คืนทุกคืนรื่นเริงกับมหรสพครบวงจรชมฟรีคอนเสิร์ตนักร้องชื่อดังวัดจัดงานเอง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมสนุกกับรำวงย้อนยุควงใหญ่คณะออส โฟร์ เอส มากันแบบเต็มวง
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามตามวาสนา
ยี่สิบแปด ธันวาคมสนุกกับนักร้องสาวเสียงดีหุ่นเซ็กซี่โบซูเปอร์วาเลนไทน์
โบค่ะโบค่ะหนูชื่อโบมาคนเดียวไม่ได้มากับใคร
ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ธันวาคมพบสตริงดังบิ๊กไบค์แบนด์
หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอมยายี
สามสิบเอ็ด ธันวาคมส่งท้ายปีเก่าสนุกกับลีสั่งไหทองคำ
บ่แม่นสาวดื้อบ่แม่นสาวเปรี้ยวแต่ข่อยมักเที่ยวบินเดียวมักเที่ยว
หนึ่ง มกราคม หกแปด พบกับลูกทุ่งสาวดวงตาคมโท
เห็นที่ต้องไปนิมนต์พระมาเทศนาชำระล้างใจ
สอง มกราคมคอนเสิร์ตลูกทุ่งฟอร์มยักษ์จากทีมงานสอนสุพรรณโชว์
พ่อจ๋าแม่จ๋าสอนสุพรรณโชว์มาแล้วจ้า
สาม มกราคมพบกับไรอันกาดบัณฑิต
รวยๆปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน
สี่ มกราคมปิดท้ายงานพบกับตรีชัยนรงค์
อยากสิมีแบบว่าคนโทรปลุกอยากสิหยุดกับใครจะคนหนึ่ง
ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ ห้า มกราคม หกแปด ติดต่อเป็นเจ้าภาพมีตัดหวายได้ที่พระอธิการศรีทัศน์อภินันโทเจ้าอาวาสวัดทับหลวงโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า เจ็ด สอง สอง สาม แปด สี่ ผู้ใหญ่เจษฎาพงษ์เกียรติธนากุลโทร ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สี่ ผู้ใหญ่สวัยรัตนปัญญาโทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ สาม เก้า หรือผู้ใหญ่ลิขิตสวัสดีโทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า หนึ่ง ติดต่อโจงร้านค้าทีมงานสมบัติการไฟฟ้าเจ๊โจโจ้โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง เก้า หก กำนันน้องโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เฮียตู่โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หรือเฮียหนุ่ยโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด สี่ สอง หก ประธานอุปถัมภ์โดยคุณแม่มยุรีธิระสังวรพร้อมครอบครัวอย่าลืมอย่าพลาดปีใหม่เที่ยวสนุกสุขใจได้บุญล้นกุศลมหาศาลเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดทับหลวงตำบลทับหลวงอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
รวยๆปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับไม่ซ้ำไม่สิ้นที่ดินตัวเองไม่ค้าไม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง